สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอกเตอร์ยอดแก้ว แก้วมหิงสา วันนี้จะมาแนะนำแนวข้อสอบของมหาวิทยาลัยบูรพาที่ออกข้อสอบท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี น้องๆคนไหนถ้าอยากได้แนวข้อสอบ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็ชื่อตำแหน่งที่เราสอบ เช่นตำแหน่งนักวิชาการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวอาจารย์ยอดจะเอาข้อสอบมาให้ หรือจะกดคลิกลิงก์ inbox ก็ขอได้อีกช่องทางหนึ่ง ส่วนข้อสอบชุดนี้อาจารย์ยอดแนบไฟล์ไปให้แล้ว ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เราเรามาเริ่มดูกัน สำหรับเรื่องแรกนะฮะ ก็คือข้อที่หนึ่งครับ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ย เริ่มเมื่อใด กอไก่ครับ พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบ ไปจนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ขอไข่ครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปจนถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ คอควาย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปจนถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็งองูครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง ข้อนี้นะครับ เป็นข้อสอบเบื้องต้นเลยที่มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยจะหยิบยกเอามาออกข้อสอบ เพราะเป็นการถามไหวพริบปฏิภาณ นะครับ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าเอาไหวพริบก่อนว่าเรารู้แหละ ยี่สิบ ปี แต่มันเริ่มเมื่อไหร่ จบเมื่อไหร่ นะ หลายๆคนอาจจะตอบผิดนะครับ ข้อนี้เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะครับ คำตอบคือข้อขอไข่ฮะ จำเอาไว้นะครับ เริ่มเนี่ยปี หกหนึ่ง ไปจนจบปี แปดสิบ นะฮะ มันเคยมีข่าวว่าจะออกพอยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยช่วงปี หกสิบ แต่ออกไม่ทัน ก็เลยมาออกตอน หกหนึ่ง นะฮะ เพราะเนี่ยตัวเลขคือ หกหนึ่ง ไปจนถึง แปดสิบ นะครับ ต่อมาครับข้อที่สองฮะ ข้อใดเนี่ยคือที่มาของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ข้อนี้ก็สำคัญนะฮะ มาดูกันฮะ กอไก่ครับ แผนปฏิบัติราชการ ขอไข่รัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คอควาย นโยบายของคณะรัฐมนตรี หรืององูครับ พระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อนี้สำคัญนะครับ คือตอนนี้หลายๆคนทราบอยู่แล้วนะว่ายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะเป็นการสอบปี หกสี่ เพราะเนี่ยข้อมูลมันต้องอัปเดต นะครับ เราจะไปดูของเก่าอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่อัปเดต เพราะเนี่ยมหาวิทยาลัยบูรพาก็จะเอาอะไรที่มันอัปเดตมาออกข้อสอบ พอแล้วเนี่ยนะตรงนี้ก็สำคัญนะเรื่องที่มาก่อนว่ามาจากไหน หลายๆคนบอกเอ๊ะมันมาจากไหนคะอาจารย์ แผนปฏิบัติราชการหรือเปล่ารัฐธรรมนูญไหม นโยบายหรือว่าพรบจัดทำเอ๊ะบางคนตอบงองูนะว่าอ้าวก็มันเขียนว่าจัดทำยุทธศาสตร์ชาติก็น่าจะเป็นที่มาใช่ไหมเอางี้ฮะคำตอบที่ถูกต้องนะครับตอบข้อขอไข่ฮะ มาจากรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราชสองพันหกสิบฮะ คือรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะฮะพอแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยได้ระบุว่าให้รัฐเนี่ยพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติเพราะเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็ออกมาเป็นพรบจัดทำยุทธศาสตร์ชาติต่อมานะครับเพราะเนี่ยคำตอบคือข้อขอไข่ที่มาของยุทธศาสตร์ชาติ ต่อไปฮะยุทธศาสตร์ชาตินะครับยี่สิบปีนี้เนี่ยนะฮะตรงกับหมวดใดในรัฐธรรมนูญนะฮะปีสองพันหกสิบ กอไก่ครับหมวดบททั่วไป ขอไข่ฮะหน้าที่ของรัฐ คอควาย การปฏิรูปประเทศงองูแนวนโยบายแห่งรัฐ คือข้อนี้นะฮะมันพ่วงด้วยกันทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ชาตินะครับซึ่งอยู่ในวิชาแรกนะครับคือพวกคณิตศาสตร์เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับแล้วก็อาจจะถามในกฎหมายสิบเอ็ดฉบับ เนาะเพราะมันมีรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะเคยถามนะครับว่ายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยอยู่ในหมวดใด เห็นไหมฮะเขาจะถามประเด็นกว้างๆเพราะมันคือภาคกอไก่นี่คือแนวของมหาวิทยาลัยบูรพา พอแล้วฮะบททั่วไปข้อกอไก่เนี่ยน่าไม่น่าจะไม่ใช่ตัดทิ้งนะครับคอควายเนาะการปฏิรูปประเทศก็น่าจะไม่ใช่ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหลือสองช้อยและยุทธศาสตร์ชาติเป็นหน้าที่ของรัฐหรือนโยบายแห่งรัฐ อ่าครับตอบที่ถูกต้องฮะลองเดาดูครับ ตอบข้ององูครับเป็นแนวนโยบายแห่งรัฐ นะฮะก็มาตราหกสิบห้าครับในรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยรัฐพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติ เห็นไหมฮะมันก็เลยเป็นที่มาของยุทธศาสตร์ชาตินะครับยุทธศาสตร์ชาติใช้เป็นอะไรฮะเป้าหมายในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ยุทธศาสตร์ชาติใช้เป็นเป้านะครับ อ่าไม่ได้ใช้เป็นเครื่องมือไม่ได้ใช้เป็นกระบวนการนะฮะใช้เป็นเป้าหมายปลายทางเลยครับ ให้เราเนี่ยพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนโดยใช้หลักธรรมาภิบาลหรือ Good Governance นะฮะบางคนอ่านแล้วเนาะพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะฮะมีปีหกอ่าปีสี่หกใช่ไหมฮะแล้วก็มีการแก้ไขปีหกสองนะฮะอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะเพราะเนี่ยใช้ Good Governance เข้ามาจับนะแล้วยุทธศาสตร์ตัวนี้ใช้เพื่อเป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆให้สอดคล้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติประกาศใช้เนี่ยนะครับหกหนึ่งคุณจะเห็นว่าทุกกระทรวงทบวงกรมต้องมีการปรับแผน นะโดยยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเป็นที่ตั้งแล้วก็ทำแผนของกระทรวงตัวเองของหน่วยงานตัวเองให้มันสอดคล้องนะครับเพื่อเดินไปสู่เป้าหมายในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ข้อที่สี่ฮะข้อใดคือ ประธาน คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ อ่ากอไก่ฮะนายกรัฐมนตรี ขอไข่ประธานวุฒิสภา คอควายรองนายกรัฐมนตรี งองูประธานสภาผู้แทนราษฎร ข้อใดฮะ คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับหลายๆคนบอกไม่ค่อยได้ยินชื่อคือตัวนี้มันอยู่ในพรบจัดทำยุทธศาสตร์ชาตินะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยนะฮะก็ก็มีเป็นข่าวฮือฮานะครับในเรื่องของมียุทธศาสตร์ชาตินะยี่สิบปีข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้วใช่ไหมหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะครับเพราะเนี่ยคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาตินะฮะคำตอบที่ถูกต้องครับประธานคือใคร คำตอบก็กอไก่ฮะให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นะครับแล้วก็มีรองประธานสามคนนะครับเนาะก็มีประธานวุฒินะประธานสวต่อมาก็ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะสสแล้วก็รองนายกหรือรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งที่นายกมอบหมายให้เป็นรองประธานนะครับเพราะเนี่ยมีประธานหนึ่งรองประธานสามนะครับ อ่าทีนี้มาถึงข้อทีเด็ดแล้วฮะ มั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนตรงกับข้อใด กอไก่ภารกิจขอไข่คติพจน์คอควายวิสัยทัศน์งองูยุทธศาสตร์ชาติ ข้อสอบข้อนี้ก็เป็นลักษณะของข้อสอบมหาวิทยาลัยบูรพานะครับที่ออกข้อสอบท้องถิ่นประจำปีสองพันหกสิบสี่ถามว่ามันเป็นแนวบูรพาได้ยังไงก็คือมันเป็นอะไรที่หลายๆคนอ่ะคุ้นหูคุ้นตาแต่มักจะเข้าใจผิด อันนี้สำคัญนะฮะเวลาเราสอบนะบรรจุรับราชการเนี่ยหลายคนไปอ่านเนื้อหาใช่ไหมฮะหลายคนไปอ่านข้อสอบแบบถามตามมาตรา มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกฮะให้เราสอบผ่านแต่ข้อสอบจริงๆเนี่ยมันต้องพลิกแพลงไปจากทั่วๆไป นะพลิกแพลงไปจากตัวบทกฎหมายพอแล้วเนี่ยนะฮะข้อนี้หลายๆคนบอกอาจารย์ได้ยินบ่อยมากเลยมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนท่องแน่เลยนะสรุปแล้วมันคืออะไรอ่ะ เออเนี่ยแหละฮะหลายคนบอกเฮ้ยแล้วมันคืออะไรชะงักเลยใช่ไหมคำตอบเนี่ยนะฮะหลายๆคนตอบกันอยู่สองช้อยนะช้อยแรกคือขอไข่นะคติพจน์ อีกช้อยนึงบอกเฮ้ยอาจารย์ วิสัยทัศน์หรือเปล่าคอควายอ่ะเรามาดูเฉลยกันฮะคำตอบที่ถูกต้องครับของมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะตอบข้อขอไข่ฮะเป็นคติพจน์ โอเคไหมฮะ ไม่ใช่วิสัยทัศน์นะถ้ามาแค่นี้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นคติพจน์คติพจน์เหมือนคติประจำใจนะคติของประเทศไทยนะมั่นคงคืออะไรฮะคือการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับความมั่นคงของประเทศ มั่งคั่งนะคือเรื่องเศรษฐกิจนะฮะร่ำรวยมั่งคั่งนะฮะส่วนยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะเรื่องทางสังคมนะครับเพราะเนี่ยมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนคือ คติพจน์นะครับหรือคำตอบเป็นข้อขอไข่นะครับ โอเค ทีนี้นะใครที่สนใจนะครับ แนวข้อสอบพวกนี้นะครับ ก็สามารถสั่งนะหนังสือเล่มนี้เป็นแนวข้อสอบและมีคำอธิบายไว้ด้วยนะครับเนาะก็เน้นย้ำอย่างเดียวเลยว่า ถ้าคุณมีเวลาน้อยอ่ะคุณทำงานกลางวันใช่ไหมกลับมาบ้านก็เย็นแล้วใช่ไหมถ้ามีเวลาน้อยให้สั่งเล่มนี้นะครับ ถ้าสอบหลายๆสนามไม่รู้จะเริ่มอ่านอะไรก่อนให้สั่งเล่มนี้นะครับ ถ้าคุณมีเวลาเยอะคุณไม่ต้องสั่งนะ นะครับ เดี๋ยวเอาไปแล้วมันจะแบบเออแบบผิดพลาด แต่ถ้ามีเวลาน้อยไม่เคยอ่านเลย หรือว่าแบบมีหนังสือกองเต็มห้องไม่รู้จะอ่านเล่มไหน เอาเล่มนี้ไปอ่าน นะครับ เอาเล่มนี้ไปฝึกทำฮะ มันจะเป็นแนวของบูรพาทั้งหมดเลยนะครับว่าเนี่ยเอาเล่มนี้เป็นที่ตั้งได้เลยนะครับสำหรับท้องถิ่นนะฮะอ่ะทีนี้ต่อมาครับ เอ่อข้อหกฮะเอาล่ะทีนี้มายาวแล้วนะครับบูรพามีไหมแนวยาวๆมีเหมือนกันนะครับยาวๆคืออะไรโจทย์ยาวๆฮะสองบรรทัดสามบรรทัดเพื่อให้คนสอบอย่างเราเนี่ยขี้เกียจอ่านแล้วก็มั่ว อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเวลาออกข้อสอบนะของการสอบจริงๆนะ โจทย์ยาวๆไม่รู้แหละเอายาวไว้ก่อนคนก็ขี้เกียจอ่านแล้วก็มั่วไปเลยใช่ไหมมันก็ตัดคู่แข่งไปได้เยอะเพราะเรามาดูบนโจทย์ฮะประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ขีดเส้นใต้ ต่อมาครับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วขีดเส้นใต้ ต่อมาครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขีดเส้นใต้ตรงกับข้อใด กอไก่ภารกิจขอไข่คติพจน์คอควายวิสัยทัศน์งองูยุทธศาสตร์ อาจารย์บอกแล้วไงว่าให้ขีดเส้นใต้กี่เส้นนะ เออขีดทั้งหมดสามเส้นถูกไหมเส้นแรกคือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเขียนได้หนึ่ง ต่อมาประเทศที่พัฒนาแล้วขีดเส้นใต้เขียนได้สองต่อมาครับเศรษฐกิจพอเพียงขีดเส้นใต้ขีดเลขสามถ้ามายาวๆครบทั้งสามอย่างนี้ให้เราตอบข้ออะไรฮะ ตอบข้อคอควายครับเป็นวิสัยทัศน์ที่อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี แต่ถ้ามันมาสั้นๆฮะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเฉยๆให้ตอบข้อขอไข่ฮะเพราะถือว่าเป็นคติพจน์เป็นคำสั้นๆท่องง่ายๆจำง่ายๆ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นเราแยกออกแล้วนะอะไรคติพจน์อะไรวิสัยทัศน์นะครับอ่ะดูตัวต่อมาครับ ยุทธศาสตร์ชาตินะมีกี่ด้าน อ่าคืออย่างเงี้ยมาไหมบางทีจะมานะเป็นตัวเลข กอไก่สี่ขอไข่ห้าคอควายหกงองูเจ็ด ว่าจ้าเดี๋ยวนี้เขาไม่ออกความจำกันแล้ว ไม่แน่หรอกครับบางอย่างอ่ะที่มาสมควรจำก็ต้องจำ เช่นอย่างเงี้ยฮะมันคือหัวใจสำคัญเลยว่าเราจะไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วเราจะไปมั่นคงเราจะมั่งคั่งเราจะยั่งยืนนะด้วยยุทธศาสตร์กี่ด้าน ใช่ไหมฮะเราต้องรู้นะครับเนาะคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อคอควายครับหกด้าน เวลาจำก็จำอย่างนี้เนาะมันเริ่มหกหนึ่งใช่ไหม อ่าพศหกหนึ่งแล้วมันก็มีหกด้าน โอเคนะชอบเลขหกนะฮะหกหนึ่งกับหกด้าน หกด้านมีอะไรบ้างครับหนึ่งครับคือความมั่นคงฮะ ความมั่นคงก็คือในเรื่องของ เอ่อ การเมืองการปกครองนะฮะความมั่นคงปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศต่อมาครับแข่งขันแข่งขันคือเศรษฐกิจนะฮะประเทศไทยต้องแข่งกับประเทศอื่นนะฮะในการค้าการขายนะครับต่อมาครับมันทรัพยากรมนุษย์นะหรือว่าคน นะทรัพยากรมนุษย์ก็คืออะไรฮะการพัฒนาคนในประเทศ นะครับให้มันมีความรู้ความสามารถมีทักษะในศตวรรษที่สิบเอ็ดนะฮะใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะครับลงทะเบียนนะคนจนผ่านแอปพลิเคชันได้แบบนี้ฮะพัฒพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะทุกช่วงวัยต่อมาครับความเสมอภาคทางสังคมนะกฎหมายต้องเสมอภาคกันใช่ไหมฮะคนรวยไม่ติดคุกใช่ไหมคนจนติดคุกแบบนี้ก็ไม่ได้ต่อมาสิ่งแวดล้อมฮะและสุดท้ายคือการบริหารจัดการภาครัฐ มีทั้งหมดอยู่หกด้านนี่คือหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ชาตินะฮะ ต่อมาข้อแปดฮะข้อใดไม่ใช่ เป้าหมายการพัฒนาที่สำคัญ ของยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นแนววิเคราะห์ อ่าพอคุณอ่านโจทย์ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าแม่งเริ่มยากแล้วมันเริ่มยากแล้ว มาดูช้อยฮะกอไก่ประเทศชาติมั่นคง ขอไข่ประชาชนมีความสุข คอควายการลงทุนในเวทีโลกงองูความสงบเรียบร้อยในทุกระดับ ข้อนี้ครับเป็นเนื้อหาใหม่ฮะปีหกสามเลยครับ ในเว็บของยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเขามีการเอ่อประเมินนะฮะตั้งแต่หกหนึ่ง หกสอง แล้วมาหกสามแล้วว่ายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเราไปถึงไหนนี่คือข้อมูลใหม่ นะฮะเล่มอื่นไม่มีนะฮะ YouTube อื่นไม่มีนะครับเนาะเพราะเนี่ยเรามาดูกันฮะถ้าจะวิเคราะห์ฮะวิเคราะห์ยังไงก็ดูมันโจทย์ฮะไม่ใช่ไม่ใช่แปลว่ามันผิดหนึ่งตัวถูกไหมฮะกขคงอเพราะเราก็ดูต่อไปฮะเขาถามเรื่องความมั่นคงเพราะอะไรไม่ใช่ความมั่นคง กอไก่น่าจะใช่แน่ๆถูกไหมเพราะประเทศชาติมั่นคงก็ตัดทิ้ง ขอไข่ประชาชนมีความสุขเอ๊ะเป็นความมั่นคงหรือเปล่า ใช่ไหมฮะอ่าหรือมันจะมั่งคั่งหรือมันจะยั่งยืนอ่ะค่อยๆคิดนะคอควายฮะการลงทุนนะ ใช่ไม่ใช่ฮะลงทุน งองูความสงบเรียบร้อยอันนี้น่าจะใช่ถูกไหมความมั่นคงในประเทศก็ตัดทิ้งเหลือข้ออะไรฮะขอไข่กับคอควายคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อ คอควายฮะการลงทุนในเวทีโลก เพราะว่าการลงทุนในเวทีโลกเป็นยุทธศาสตร์ด้านการแข่งขัน เห็นไหม เพราะเนี่ยเอาหลักมาสักครู่นี้ฮะมั่นคงคืออะไรฮะความปลอดภัยความสงบสุขนะความเรียบร้อยภายในประเทศ มั่งคั่งคือเรื่องเศรษฐกิจการแข่งขันประเทศไทยต้องไปแข่งกับประเทศอื่นเพราะฉะนั้นต้องมีการลงทุนในเวทีโลกนะครับคุณจะเห็นว่าบริษัทใหญ่ๆของไทยเนี่ยนะไปลงทุนทำวัคซีนทำนู่นทำนี่ทำนั่นใช่ไหมฮะเนี่ยคือการแข่งขันในเวทีโลกนะครับเนาะผ่านนะ ต่อมาข้อเก้าฮะยุทธศาสตร์ชาตินะ ด้านความสามารถในการแข่งขัน มุ่งเน้นการยกระดับศักยภาพของประเทศ ในหลากหลายมิติบนพื้นฐานแนวคิดยกเว้นข้อใด เอาละสิข้อนี้ไม่รู้ก็ต้องมั่วครับ นะแต่เรารู้ไว้ก่อนนะรู้วันนี้นะครับเดี๋ยวไปทำข้อสอบวันหน้าเนี่ยก็ทำได้ นะเป็นเนื้อหาใหม่นะครับกอไก่ฮะต่อยอดอดีตขอไข่ปรับปัจจุบันคอควายใช้เทคโนโลยีดิจิทัล งองูสร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต เพราะเนี่ยถ้าเกิดใครจะเดาเนี่ยเดาง่ายๆเลยครับบางคนบอกอาจารย์ผมเดาเดาคอควายเลย นะเพราะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเอ๊ะมันไม่ค่อยเกี่ยวใช่ไหม เอ๊ะบางคนก็บอกเอ๊ะหนูเดางองูค่ะ คุณค่าใหม่ในอนาคตมันคืออะไรนะฮะอ่ะดูอย่างนี้ครับคำตอบที่ถูกต้องฮะคือแนวคิดเนี่ยเขามีอยู่สามแนวคิด คุณลองดูแล้วกันอะไรมันแตกต่างจากข้ออื่นเออคำตอบก็คือข้อคอควายครับใช้เทคโนโลยีดิจิตอล นะคือหลายๆคนก็ได้ยินบ่อยใช่ไหมทุกวันนี้อะไรก็ดิจิตอลดิจิตอลใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่ใช่แนวคิดของการแข่งขันในเวทีสากล นะครับคุณจะเห็นว่ากอไก่เขาพูดถึงอะไรฮะอดีต ขอไข่เขาพูดถึงอะไรฮะปัจจุบัน งองูเขาพูดถึงอะไรฮะอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นนะครับแนวคิด พื้นฐานสามแนวคิดหลัก ว่าอดีตนะครับอะไรที่ดีเราเอามาต่อยอดนะในการค้าการขายปัจจุบันอะไรมีการแก้ไขปรับปรุงแล้วก็นะครับพยายามอัปเดตมันนะแล้วก็งองู อ่าอนาคตเราก็ต้องสร้างสินค้าที่มีคุณค่านะครับหรือว่ามีมูลค่านะขายให้ได้เยอะๆได้เยอะๆคือได้เงินเยอะๆไม่ได้เอาจำนวนเยอะๆเอากำไรเยอะๆนะครับเนาะเพราะเนี่ยครับตอบคือข้อคอควาย แล้วก็ต่อมาครับข้อที่สิบฮะยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพ ทรัพยากรมนุษย์นะหรือการพัฒนาคนเนี่ย มีเป้าหมายการพัฒนาที่สำคัญ เพื่อพัฒนาคนในทุกมิติเนี่ยนะและในทุกช่วงวัยเนี่ยให้เป็นไปตามข้อใด นะข้อนี้ก็สำคัญฮะการพัฒนาคนนะครับก็ไก่ฮะเก่งดีและมีวินัย ขอไข่ฮะคนดีคนเก่งคนมีคุณภาพ คอควายฮะคนดีเอาคนเก่งคนดีคนมีแล้วก็มีความสุข งองูคนดีคนเก่งและก็มีความสามัคคี ข้อนี้นะครับหลอกหลายๆคนมานักต่อนักแล้ว นะครับคือบางคนเนี่ยนะครับ สอบตำแหน่งครูผู้ช่วยนะสอบครูผู้ดูแลเด็กนะครับหรือว่าอยู่ในแวดวงการศึกษาเราก็จะคุ้นๆคำว่าเก่งดีมีความสุขใช่ไหมฮะเราก็จะไปตอบคอควายนะครับซึ่งคำตอบที่ถูกต้องฮะจะคอควายหรือเปล่าฮะ คำตอบคือข้อ ขอไข่ครับ คือในยุทธศาสตร์เนี่ยนะฮะยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องการศึกษาอย่างเดียวเพราะเนี่ยยุทธศาสตร์ชาติคือพัฒนาคนทุกมิติและทุกช่วงวัยย้อนขึ้นไปดูบนโจทย์บรรทัดที่สาม อืมเพราะฉะนั้นฮะเขาเน้นเลยครับขอไข่ฮะคนดีคนเก่งและมีคุณภาพ จำให้แม่นนะ ค่าในพรบสารชาติอาจจะคนอะไรนะคนเก่งคนดีคนมีความสุขก็ว่าไปเก่งดีมีสุข แต่ยุทธศาสตร์ชาตินะฮะอัปเดตล่าสุดนะหกสามฮะ ดูให้คนไทยมีความพร้อมทางร่างกาย ใจสติปัญญา มีพัฒนาการที่ดีรอบด้าน และมีสุขภาวะที่ดีในทุกช่วงวัย เพราะเนี่ยคำตอบคือข้อขอไข่นะฮะคนดีคนเก่งและมีคุณภาพ นะครับนะเพราะเนี่ยอาจารย์ก็ขออนุญาตสรุปไว้เท่านี้นะครับนะในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ว่ามันมีทั้ง เนื้อหาที่สำคัญนะฮะที่ขาดไม่ได้นะครับในช่วงแรกแล้วก็มีเนื้อหาใหม่ในช่วงหลังนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าติว กฎหมายฉบับเนี่ยก็สามารถ inbox ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบ สวัสดีครับ